สวัสดีค่ะอาหารคริสต์มาสสวีเดนนะคะ ที่ขาดไม่ได้คือหมูแฮมนะคะ หมูแฮมก็วิธีทำก็ง่ายนะคะเขาต้มสำเร็จมาแล้วนะคะ เราแค่เอาไข่แดง เอาเกล็ดขนมปังมัสตาร์ดนะคะ ผสมกันนะคะ แล้วก็เอาไปทาให้ทั่วนะคะ แล้วก็เอาเข้าเตาอบค่ะ แล้วก็มี meatball นะคะ แล้วก็มีไข่นะคะ หน้าคาเวียร์นะคะ หน้าต่างๆนะคะ บีบมายองเนสก่อนนะคะ แล้วก็เอาคาเวียร์ไปแต่งหน้านะคะ แล้วก็ของเรามีกุ้งด้วยนะคะ กุ้งที่นี่เขาต้มสำเร็จมาแล้วนะคะ กุ้งหวานนะคะ อร่อยมากนะคะ แล้วก็มียอนซอนนะคะ แล้วก็มีชีสพิเศษของเขานะคะแล้วขนมปังต่างๆนะคะ แล้วก็มีข้าวต้มนะคะ แล้วก็มีไวน์ร้อนนะคะ เนี่ยค่ะ ไวน์ร้อนที่นี่เขาจะมีขายช่วงคริสต์มาสเท่านั้นนะคะ ช่วงอื่นเราก็ไม่ได้กินนะคะ ไวน์ร้อนเขาจะรสชาติหวานๆนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ชีสเนี่ยค่ะ ชีสนี่มีเฉพาะช่วงคริสต์มาสสวีเดนเท่านั้นนะคะ เราชอบมากนะคะ รสชาติเขาจะเค็มๆนะคะ มันๆนะคะ